Welcome back to เอส คิว Car วันนี้เราพาคุณมาดูแบบละเอียดกับ Renault Triber รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอินเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาโดยเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญของ MPV ขนาดกระทัดรัดที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด ที่นั่งในตัวถังที่ไม่เกิน สี่ เมตร ภายนอกของ New Triber สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยและเฉียบขึ้น เริ่มจากกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นแบบเงาดำ มีซี่แนวตั้งแปลกตาพร้อมกับโลโก้รูปเพชรใหม่ที่ดูสดใหม่กันชนหน้าใหม่ หัวไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี และไฟ Daytime Running Light ดี อาร์ แอล เอส เพิ่มความเฉียบมีล้ออัลลอยแบบ two-tone และมือจับประตูสีดำแบบเงาให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นทันทีพื้นตัวรถยังคงมีความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร พร้อมราวหลังคารับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลกรัมเผื่อใครอยากติดแรกเก็บของเล็กๆ พอมองเข้าไปในห้องโดยสารก็พบว่าการจัดวางภายในเปลี่ยนไปตามแนวคิกเกอร์เพียงแต่ไทรเบอร์ยังคงรักษาพื้นที่คาสุดที่เรียกว่า Miracle ขอองค์การใส่ที่นั่งแถว สาม ในรถที่สั้นกว่า สี่ เมตร ได้คอนโซลกลางมีจอทัชสกรีนลอยขนาด แปด นิ้ววางไว้ในตำแหน่งสูงเพื่อเว้นช่องแอร์ลงไปด้านล่าง ทำให้อ่านง่ายและยังมีแอร์แยกสำหรับแถวหลัง มีช่องเก็บความเย็นห้องวางของที่เย็นและวัสดุเบาะใหม่พร้อมลวดลายเรขาคณิตแบบเก๋ มีโลโก้ใหม่บนพวงมาลัยและมีแสงไฟ ambient ให้ความรู้ยังเติมบรรยากาศ ฟีเจอร์ที่จัดมาให้ก็ครบเล่นใหญ่ขึ้นเริ่มจากไฟหน้าที่เปิดอัตโนมัติที่รุ่น Emotion ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อไร้สาย Android Auto และ Apple CarPlay หน้าจอแสดงข้อมูลคนขับแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาและเซ็นเซอร์ถอยหลังคู่กับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และถุงลมนิรภัยถึง หก จุดเป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีทีเดียวยังมาพร้อมระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และระบบความปลอดภัยอื่นๆตามหลัก Human First Program ด้านขุมพลังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังน่าสนใจเพราะรักษาความคุ้มค่าไว้ เครื่องยนต์เบนซินดูดอากาศธรรมดา หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบให้กำลัง เจ็ดสิบสอง แรงม้า ประมาณ เจ็ดสิบสอง พี เอส และแรงบิด เก้าสิบหก นิวตันเมตร เชื่อมต่อกับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือ เอ เอ็ม ที ห้า สปีด ทั้งสองตัวเลือกพูดถึงน้ำมันมันประหยัดมากอะไรอีกให้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตร ลิตรเลยทีเดียวแต่ข้อเสียคือพละกำลังที่ไม่จัดจ้าน โดยเฉพาะเมื่อรถบรรทุกผู้โดยสารเต็มและขับบนทางชัน ผู้ใช้รีวิวหลายคนก็ชี้ว่ามันดูอืดเมื่อบรรทุก หก หรือ เจ็ด คน ผู้ใช้บางท่าก็แชร์ว่าจะรู้สึกอืดเมื่อใส่แอร์เต็มและขึ้นเขา เจ็ด คน และเป็นรถครอบครัวที่ดีแต่ถ้ามีเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี จะทำให้แซงเออร์ติก้าได้ ราคาเปิดตัวของ New Renault Triber สองพันยี่สิบห้า อยู่ในช่วงที่คุ้มค่าเริ่มที่รุ่น Authentic หกจุดสองเก้า แสนรูปี Ex Showroom ไปจนถึงรุ่น Emotion สูงสุดประมาณ เก้าจุดหนึ่งหก แสนรูปีหากรวมถึงรุ่นเองในเมืองใหญ่เช่นมุมไบราคาถึงบนถนน On Road จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสองเจ็ด ถึง สิบจุดห้าแปด แสนรูปีแพ็กเกจนี้ถือว่าราคาดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Maruti Suzuki Ertiga เอ็กซ์ แอล หก Kia Carens ที่ราคาตลาดสูงกว่านี้พอสมควร สรุปภาพรวมครอบครัวที่มองหารถ MPV เจ็ด ที่นั่งที่ราคาย่อมเยา New Renault Triber สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาด ด้วยดีไซน์ที่สดใหม่กว่ารุ่นก่อน ฟีเจอร์ที่ครบครันห้องโดยสารยืดหยุ่นได้และประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเน้นสมรรถนะจากเครื่องยนต์อาจจะต้องไปดูรถที่มีเครื่องใหญ่กว่านี้ อีกจุดที่ควรระวังคือว่า ซี เอ็น จี เป็นตัวติดตั้งที่ดีลเลอร์ Dealer Fitted ไม่ใช่จากโรงงานซึ่งอาจกระทบต่อการรับประกันหรือความน่าเชื่อถือระยะยาว ท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณอยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ครบทุกการใช้งานในเมือง interior ปรับโฉมใหม่สไตล์โฉบเฉี่ยวและฟีเจอร์ไฮเทคแต่ราคาควบคุมได้ Triber สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง